อาหารเช้าของวิลเลียมนะครับ เยี่ยม Yeah.
I am not afraid of you. You will not slow me down or stop me now.
ต้องให้กัดก่อนนะ คะ เพราะเขากัดไม่ได้ ยุงฝากรักบน แก้มอีกแล้ว
The hand of God won't be
หวานด้วยเพราะเก็บสดๆจากต้น ยำ ยำ
Resist and rest assured, I'll bring you down.
ยำยำนะ อย่ายำยำ
I'll make you wish you'd never been born. I'll make you wish you'd never been born. And all of this will turn to rust.
ไปเก็บลูกแพรแล้วเร็ว ไปเก็บลูกแพรกัน เราจะทำแยม เนี่ยไป ชอบมากค่ะ เสื้อตัวสีเขียวตัวนี้เสื้อตัวโปรด <laughs> นะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋พามาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาเก็บลูกแพรค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปทำแยมกันนะคะ ลูกแพรต้นนี้ จะกรอบมากเลยค่ะ โอ้ ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแยมกินกับขนมปังตอนเช้านะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาชอบทาแยมกับขนมปังทุกๆเช้าอะค่ะ เป็น breakfast เป็นอาหารเช้าของเขา ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเราก็จะกินข้าวกันธรรมดา ก็จะกินข้าวคืออาหารหนักค่ะ แต่เขาก็จะอาหารเบาๆ แล้วก็กาแฟแก้วหนึ่งก่อนไปทำงานนะคะ เราก็จะทำแยมเก็บไว้ก็เหมือนกับเก็บใส่ช่องฟิตไว้แล้วก็ทานได้ตลอดทั้งปีค่ะ เป็นพลัมญี่ปุ่นค่ะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะร่วงเต็มต้น เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้ว หวานมากอร่อยแล้วมันก็กรอบด้วยค่ะ นะคะ ลูกใหญ่มากเต็มไปแล้ว Don't pick it, don't pick it. เห็นไหมคะ ได้ลูกหนึ่งไปแล้วค่ะ <laughs> วิลเลียม mommy have a look where is it? What is it in the bucket? William, can you show mommy? ดูดูนะคะเดี๋ยวเขาจะโชว์ค่ะ ลูกเบลอเลย Yeah. Yes, yeah. What is this? It's a pear. Pear. You can eat, you can eat. ต้องให้กัดก่อนนะคะ เพราะเขากัดไม่ได้ <laughs> Yummy. ยุงฝากรักบนแก้มอีกแล้ว Yummy. กรอบมาก หวานด้วย เพราะเก็บสดๆจากต้น Very yummy. Yum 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 yeah yum yum. เห็นไหมคะ พอร่วงที่พื้นก็จะมีอะไรนะ พวกกระต่ายอะค่ะ มากิน กระต่ายกับ possum ชอบมากินนะคะ นกนึก
Possums everywhere. Show me.
เนี่ย เดี๋ยวพ่อลูกจะช่วยกันกางเน็ตนะคะ กันนกไม่ให้มากินลูกแพรต้นนั้นค่ะ ยังเหลืออยู่ค่ะต้นนั้น คนละพันธุ์กับต้นนี้นะคะ ต้นนั้นจะลูกออกสีน้ำตาล แต่ต้นนี้จะออกลูกสีขาวๆนะคะ เห็นไหมคะลูกสีขาว แพรเหมือนกันแต่คนละสายพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวลูกแพรตะกร้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำแยมกันค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะทำแยมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างกันก่อนนะคะ ลูกใหญ่มาก <laughs> ว้าว สวยนะคะ It just come out and the water. มีไส้ออกมานะคะ แล้วก็เป็นลูกแแพร เห็นไหมคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะไม่มีไส้เพราะไส้ออกมาแล้ว ถ้าลูกแพรลูกไหนที่เหมือนมันจะสุกนะคะ มันก็จะนิ่มนิดนึงแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ
ลูกสดๆนะคะเห็นไหมคะ
เนื้อคล้ายๆฝรั่งบ้านเราค่ะ คล้ายๆลูกฝรั่งแต่ มันจะหวานจะอร่อยค่ะ What's up? พระเอกของเราเพิ่งตื่นนอนค่ะ
What are you doing with these apples here?
Yummy? Apple?
Yeah.
อร่อยค่ะ อร่อย คัดครึ่งหนึ่ง เอ้ย ตัดครึ่งค่ะ
Only the quarters.
No? Really? Not just half?
No, quarters. Yeah, I do
Four.
because, yeah.
Four, really? คัด4ชิ้นค่ะ
I only do half because I'm lazy.
ไม่ได้ตัดครึ่งค่ะ ตัดเป็น4ส่วนนะคะ ลูกหนึ่ง เพราะว่าค่อนข้างลูกใหญ่ แพ้แพ้ Do you want more? Do you want more? คราวนี้เราก็ตัดแบบนี้เลยนะคะ Half again.
Well, it depends. Probably smaller. I don't know. Smaller.
ชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ
You know how to
คือ แต่ดีของเราก็ยังสอนอยู่นะคะ เพราะว่า มันก็ไม่ใช่อาหารบ้านเราเนาะ เขาก็สอนทำค่ะ สอนทำอยู่เรื่อย สอนทำเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำนิดนึงนะคะ ไม่ใส่เยอะค่ะ ใส่ประมาณครึ่งแก้วนะคะ แก้วหนึ่งก็ได้ ใส่ซินนามอนด้วยนะคะ เหมือนกับรากไม้หอมอะค่ะ อันนี้จะหอมมากเลยค่ะ
Oh, 84 people vaccinated today, dear. Yesterday, sorry.
พยายามสังเกตนะคะ เราต้องคนอยู่เรื่อยๆ อย่าให้ติดก้นหม้อนะคะ ใช้เวลาทำก็น่าจะประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ต้มอยู่อย่างนี้นะคะ ต้มไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วนะคะ แยมลูกแพรของเราหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ น้ำก็จะไม่เยอะนะคะ น้ำก็จะแค่พอคลุกคลิกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแพ็คใส่กล่องเก็บไว้ในช่องฟรีซกันนะคะ คือเราจะเก็บไว้ทานเบรคฟาสต์กันทุกๆวันค่ะ หน้าตาแยมที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็คือหวานนะคะ อร่อยมากเลย ทั้งหมดได้ 6 กล่องพอดีนะคะ อาหารเช้าของวิลเลียมนะครับ Yummy. Yeah, you can have. Your daddy make it for you. ครัวซองกับแยมที่เราทำเมื่อวานนะคะ ลูกแพรค่ะ Yeah, it's good.
Yeah.
How you taste? วิลเลียมลาทุกคนไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Yummy.
Mm.
Yum yum. Yummy. Yeah. Yum yum. Yeah, yum yum. Just one enough. Yum. Yum. เต็มปากเลย